กราบนมัสการพ่อท่านผู้วิชาพันเตวุโสเจริญธรรมญาติโยมนะ จำนนนะจำนนจำจริงๆมันก็น่าจะพอแล้วนะโยมนะ ธรรมะนี่มันรู้มันฟังแล้วไม่ยากอะไรมากมาย ถ้าเราพอเข้าใจระดับหนึ่งเนี่ย แต่ตอนทำที่มันยากนะโยมนะ อาตมาหนีทั้งชีวิตนะ แต่ตอนนี้หมดที่หนีแล้วไง มันจำนนจำต้องนะ อาตมาว่าเราเป็นนักบวชนะ มันจะหนีไหมมันจะหนีไปไหนก็ไม่รู้จะหนีไปไหนเหมือนกันนะ ฟังประสบพูดมาก็เข้าท่าดีมันร้อยเรียงดี ไอ้คำว่าเหนือสุขเหนือทุกข์นี่มันดีนะโยมนะ อาตมาก็อยากได้ยังไงนะ ไอ้ความพ้นทุกข์นี่ก็อยากได้เหมือนกัน ไอ้ความนิพพานความพ้นทุกข์นี่ก็อยากได้เหมือนกันนะ หนีออกจากบ้านมาต้องการตัวเนี้ยตัวพ้นทุกข์อ่ะ แต่ทุกข์อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้เหมือนกันนะหนีมาเนี่ยไม่รู้ แล้วเดี๋ยวมาอยู่จะไปไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน มันยากกันนะโยม มาเสร็จไม่รู้จะไปไหนอีกหมดที่ไป อาจจะมาหมดที่ไปจริงนะความรู้สึกอะ แต่ใจไปที่อื่นแล้วทุกวันเนี่ย ใจมันจะหนีไง นี่คือความเขลาของเรา ความไม่เข้าใจของเรา เอาแต่หนีเอาแต่ไม่อยากจะเจอกับใครนี่มันไม่ใช่นะโยม สงสัยมันเป็นฤาษีมาหลายชาติแล้วมั้ง ให้อยู่คนเดียวซึ่งมันสบายดีเหมือนกันนะโยม แล้วถ้าอยู่กับงานก็สบายดีเหมือนกันนะ ไม่มีใครมายุ่งกับเราเยอะไงใช่ไหม อยู่กับงานทั้งคืนทั้งวันก็สบายดีนะ พอเจอคนมันชักยากเหมือนกันฮะ จะพูดกับโยมมันเข้าใจก็ยากเหมือนกันนะ เมื่อวานนี้แล้วจะไปต่อกอกน้ำให้บอกใครไปถางหญ้าขึ้นเสียงแข็งแป๊กเลยแต่มาก็เดินหนีเลยเหมือนกันไม่ทันฟังเราเลยอ่ะ พอแล้ว เอาแบบโยมแหละ มันไม่ง่ายนะโยม ไอ้เราก็ พอแค่เอ่ยปากไปถางหญ้าเสียงแข็งเป๊กเลยโอ้โหเราต้องหนีเลย ไม่ง่ายนะโยมสื่อภาษาเนี่ยยังไม่ทันฟังเราพูดเลย เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายจริงนะอาตมาก็เห็นใจนะโยมแต่ละคนเข้ามาตรงนี้ก็มาอดมาสู้มาทนใช่ไหม มาทำงานฟรีมันก็ยากเลยใช่ไหม แล้วมาทำงานไม่เอาอีกโอ้โหมันไปไกลตั้งเยอะ พอทำเสร็จแล้วไม่ต้องหวังอีกมันก็ไปอีกตั้งไกลนะโยม ไปหาสุญญตามันไม่ง่ายนะ เนี่ยอาตมาก็ถามตัวไงแกมาทำอะไรอยู่ตรงนี้เวลาเนี้ย อ๋อเราเป็นนักบวช อาชีพปฏิบัติธรรม ให้เป็นยังไงอาชีพนักบวชที่เขาปฏิบัติธรรมเนี่ยใส่เครื่องแบบมา17 ปียังไม่ชัดเท่าไหร่นะ แต่รู้ว่าไปเดินเจอโยมเช้ามันสบายดี เจอผู้ให้ไงใช่ไหม ผู้ให้ใจมันดี อาตมามีความรู้สึกดีเคยบิณฑบาตนะโยม พูดไปพูดไปเดี๋ยวพูดถึงเรื่องของใส่บาตรมาอีกนะ ใส่บาตรมาก็ไม่อยากได้เขาหรอก เอามาแต่มันไม่ได้ฉันเนี่ยขนมเป็นกองกองรู้มันเป็นโทษกับร่างกายเราไงใช่ไหม อาหารที่ใส่มากองขยะยังไงอาตมาคิดพูดอย่างนี้เดี๋ยวไม่ใส่บาตรเนี่ยโยมไม่มีฉันอีก ไอ้โยมไม่ใส่ยากเองนะบางทีอาตมาก็เดินบิณฑบาต เดินบิณฑบาตที่เมื่อ8 ปีแล้วมีใครไม่กินเนื้อสัตว์บ้างอ่ะ โยมรู้ไหมมีกี่คน โยมรู้ไหมมีกี่คน ไม่เอ่ยชื่อเลยมี2 คน ที่ใส่บาตรไม่โยมกินแล้วกินเนื้อสัตว์อย่างไรโยมมา ทุกคนต้องกินเนื้อสัตว์หมดแหละไม่ง่ายนะแค่ตรงนี้เนี่ยโยม แล้วจะมาอยู่ร่วมกันอีกมันก็ง่ายไหมไม่ง่ายเลย ฟังอุปโสพูดมาร้อยเรียงแล้วก็ถูกเลยนะโยมเอาไปทำ อาตมาพยายามอยู่นะโยมไอ้ความถือสาไอ้ความที่เอาแต่ใจเนี่ยโหมพาทุกอย่างเดียวเลยนะ คุณรู้เลยยังเอาออกไม่ง่ายเลยนะโยม เมื่อก่อนมันเตเลยคมอยู่อาตมาบอกมันเตที่นี่ที่มีตั้ง100 ไร่มันเต ไม่ชอบนี้เราก็ไปทางโน้นก็ได้ ไม่ชอบนี้ไปทางนี้ก็ได้ อาตมาพูดมันเตหลายเที่ยว พันเตอยู่มันหลังรถไฟก็ได้นะมันเต รางรถไฟอยู่ด้วยกันแต่ไม่ได้เจอกันนะมันต่างคนต่างไป อาตมาพูดมันเตไม่ต่ำกว่า5 เที่ยว เพราะเส้นทางนี้อาตมารู้มันไม่ง่ายไงใช่ไหม สุดท้ายเราก็ต้องทำมาแหละทำที่ตัวเรามาสู้ที่ตัวเรา เอาธรรมะเข้าไปในใจวิทยางเราไม่ยากยากอาตมารู้ว่ายาก โอ้ยถ้ามันง่ายอาตมาไม่อยู่แค่นี้หรอกมันไปไกลกว่านี้แล้วน่าจะจบแล้วด้วย เนี่ยฟังพ่อมา17 ปีถ้าออกง่ายๆนะ อาตมาว่าจบแล้วนะ ก็พ่อพูดทุกม้วนพาพ้นทุกม้วนนะอาตมานั่งฟังดูเนี่ย ตั้งสติดีๆฟังพ่อพูดหนึ่งม้วนเดียวพอโยมแล้วทำตามที่พ่อสอนนะ พ้นทุกแน่นอน เพราะทุกคนมาตรงนี้เพื่อจะละหน่ายคลายจากการติดการยึดใช่ไหม คุณยึดอะไรถืออะไรคุณก็ต้องทิ้งหมดแหละ เนี่ยทิ้งบ้านทิ้งช่องทิ้งข้าวทิ้งของมาได้เบามาได้ขนาดนี้แล้วเนี่ยโอ้โหมีเหลือตั้งเยอะเลยอ่ะ อัตตามานะความยึดดีความถือดี ไอ้ความที่ถือเขาถือเราเนี่ยโอ้โหพูดง่ายดีนะโยมแต่มันทำยากนะ ทำยากแต่ถึงยากก็ต้องทำใช่ไหม อาตมาไม่มีอื่นโยมอยู่ไปทนไปวางใจไปด้วย แล้วก็อยู่ไปด้วยเห็นใจเราให้มันชัดเลยเนี่ยมันถือสาคนเยอะนะโยมถ้าถือสาคนเยอะเรายังหนาอยู่นะดูให้ชัด นั่นก็มีมันก็ดีเหมือนกันนะโยมที่เราเห็นตรงเนี้ยเห็นว่าเราเหลือเยอะไง ถ้ามันเหลือน้อยเดี๋ยวมันจะโอ้โห มันจะ ยกหัวชูหางกลางเงี้ยงไงแล้วพ้นแล้วไงใช่ไหมถ้ารู้ไม่พ้นมันได้เจียมเนื้อเจียมตัวไงใช่ไหมมันได้เจียมเนื้อเจียมตัวอาจารย์ว่าธรรมะนี่มันพาตรงนี้เองนะให้เสียสละแล้วก็ยอม พูดง่ายดีนะโยมให้แล้วก็ยอมมันง่ายที่ไหนใช่ไหม ไม่ง่ายในชาวโศกเราเนี่ยมีเมื่อเช้าฟังพ่อเทศมาเนี่ย มันมีทั้งคนขยันคนขี้เกียจแล้วก็คนที่ไม่ค่อยอยากจะทำอะไร เมื่อก่อนอาตมายังเชื่อในชาวโศกไม่มีใครมาแอบอยู่แอบกินนะ อาตมาเชื่อกันจริงๆ 100% เลยนะโยม เพราะในชาวโศกไม่เห็นมีอะไรให้อาตมานั่งดูอาหารรสอร่อยก็ไม่มีอะไรเท่าไหร่ใช่ไหม อยู่สบายๆก็ไม่มีอะไรชาวโศก แล้วใครมันจะมาแอบกินแอบอยู่ในชาวโศกเมื่อก่อนคิดอย่างนี้นะ แต่ตอนนี้ชักเริ่มเชื่อเหมือนกันนะโยมเริ่มเชื่อเฮ้ยมันมีเหมือนกันนะ ขยันเกินไปก็อยู่ยากชาวโศก ขี้เกียจเกินไปเดี๋ยวเขาไม่อยู่อีก เมื่อก่อนเรามานั่งฟังคนที่จะมาขี้เกียจที่อยู่มันคงไม่มีนะ แต่โยมว่ามีไหม มี อาตมามีเพื่อนคนนะโอ้โหมันไม่ขยันเลยแหละ อาตมาขยันมากมาเจอเพื่อนคนนี้อาตมาสบายหารไปครึ่งหนึ่งสบาย ฉันข้าวเสร็จหาที่พักก่อน วิหารพันปีมีที่แอบใช่ไหม เราสบายขึ้นแฮะ ตี 3ขึ้นเนี่ยทำงานทำการเสร็จไปหาฉันเป็นฆราวาสเนี่ยพูดถึงเป็นฆราวาสนะที่พูดเนี่ย พอกินข้าวเสร็จหาที่นอนสักพักแล้วมาทำงานต่อไม่อยู่ได้ ตื่นตี 3ขึ้นคุณทำงานไปทั้งวันเลยนะคุณอยู่ไม่ได้นะ ไม่ได้หรอกทุกข์ อาตมาได้ดิบได้ดีเพื่อนคนขี้เกียจคนเนี้ย หารครึ่งแล้วเราสบายขึ้น อาตมาก็เห็นเขาขึ้นมาถึงมันก็มาไกลไม่ต้องพูดตำแหน่งนะเดี๋ยวโยมจะรู้จักเขาพูดแค่พฤติกรรมพอ อยู่ไปอยู่ไปเขาก็มาได้ระดับหนึ่งกันนะ พอระดับหนึ่ง แล้วอาตมาขึ้นเป็นนักบวชได้10 ปี10 พรรษาเลยมั้ง เขาก็ให้ย้ายที่อยู่มาอยู่กลับมาอยู่ที่สันติอโศกใหม่ มาอยู่สันติอโศก2 ปีคือขี้เกียจมากเกินไปอ่ะคืออะไรก็ไม่ทำเลยไงที่พูดเนี่ย เมื่อก่อนแกทำเหมือนกันนะแต่ตอนหลังแกไม่ทำ ตอนหลังเขาบอกว่าไงโยมรู้ไหมท่าน คนนี้ท่านให้หาที่ไปเถอะ ถูกไล่นะโยม พระพี่เลี้ยงดูแลทำไงโยมรู้ไหม นี่พูดเรื่องจริงโยมฟัง คุณเก็บของเดี๋ยวไปส่ง <laughs> ไม่ทำอะไรเลยไง ให้เป็นเพื่อนพระป่วยก็ไม่ไปให้ไปไหนก็ไม่ไป มันอยู่ไม่ได้จริงๆเว้ยนะ ก็ไปไว้แห่งหนึ่งมันมีคนส่งข้าวส่งน้ำให้อยู่ ก็ดีเหมือนกันนะอาตมานั่งดูอาตมาว่ายังดีนะยังมีคนส่งข้าวส่งน้ำเนี่ยชาวโศกที่ร้ายยังไงก็ยังมีคนให้กินให้อยู่ไงแต่คุณต้องช่วยตัวเองแล้วไงไม่มีใครอ่ะคุณอยู่หลายคนไม่ต้องทำได้ใช่ไหมอยู่คนเดียวคุณต้องทำเองแล้วทีเนี้ย คุณต้องหุงหากินเองแล้วเขาไปส่งให้คุณก็ข้าวดิบๆอะไรจะไปต้องหุงหาใช่ไหม เนี่ยมันไม่ง่ายนะ สุดท้ายในชาวโศกเรานี่มันไม่ง่ายหรอกแต่ละคนแต่ละคนที่มา นี่เมื่อคุณมาอยู่แล้วเนี่ยเป้าหมายของเราคือลดความติดความยึดใช่ไหมอาจารย์พูดได้แค่นี้แม่ไอ้ความไม่ติดไม่ยึดนี่มันหอมหวานนะโยมมันอยากได้อยู่นะ ไอ้ความไม่ถือไม่สาไม่ติดไม่ยึดเนี่ยทำแล้วให้เขาไปเนี่ยมันดีนะเนี่ยลงบุญเนี่ยดี <coughs> ทำไปทำมาแต่มาก็ชักเมื่อยเหมือนกันนะแค่จะไปเจอโยมที่ลงบุญก็ชักไม่อยากไปเหมือนกันนะ พอนานเข้านานเข้าใหม่ๆมันต้องทำโยมต้องทำแต่ตอนนี้แค่เข็นตัวเองเดินไปดูโยมแจกอาหารถึงจะไม่อยากไปนะ เนี่ยเอาดิกิเลสนี้ไม่ธรรมดานะ แล้วคุณว่าใครอ่ะฮะ ทำกับข้าวก็จะได้เหนื่อยแทบแย่เอาไปแจกอาหารเขาแค่เนี้ยไอเราแค่จะไปเจอเขาหน่อยเราไม่อยากไปฮะ นี่มันขี้เกียจเลยนะโยมเนี่ยแค่ไปเดินเจอเขาเนี่ยก็ไม่อยากเจอแล้วเนี่ยไม่ธรรมดานะความขี้เกียจของคนเราเนี่ย เมื่อก่อนอาตมาคิดว่าอาตมาไม่ขี้เกียจนะ แต่ตอนนี้เริ่มเห็นแล้วเอ้ยเราขี้เกียจตั้งเยอะ เมื่อก่อนที่ทำเขามีของล่ออยู่ข้างหน้าไงใช่ไหม มีอะไรรอบอยู่ข้างหน้ามันก็เลยขยันทำแต่พอทำแล้วไม่ต้องมีอะไรล่อนี่มันเริ่มยากขึ้นฮะ แล้วพออยู่ไปนานเข้านานเข้านานเข้า อะไรก็พ้นมาตั้งเยอะแล้วฮะ ไอ้เครือญาติมันก็หมดไปตั้งเยอะแล้วนะ ไอ้บ้านช่องเรือนชานมันก็มันก็บางไปตั้งเยอะแล้วฮะ แล้วยังไงต่อไปเนี่ยฮะ จะอยู่ความไม่มีอะไรเนี่ยคุณจะอยู่ยังไงแต่เนี้ย น่าจะถึงเวลาที่เราต้องการเลยนะเวลาเนี้ย <laughs> ออกไปตายกับไม่มีอะไรมันน่าจะต้องการเลยนะทุกวันเนี่ยอาตมาจะหาที่นอนตายนะเนี่ยออกจากบ้านมาตั้งใจมาตายข้างถนนนะแต่คงไม่ต้องเลยนะตอนนี้ มันมีที่เขารองรับก่อนตายแล้วไงเริ่มมี เขาคิดจะสร้างตึกตรงนี้เมื่อ30 ปีที่แล้วนะตอนนี้เขาสร้างเสร็จแล้วนะ เขาสร้างเสร็จแล้ว ไม่ต้องตายข้างถนนแล้วให้เราอะ คิดให้มันสุดไปเลยนะโยมแล้วมันจะดี คิดให้มันทะลุทะลวงไปปลายเลยแต่ทุกทะลวงกิเลสเรานี่มันไม่ไปฮะ ไอ้ความถือสาไอ้ความยึดดีนี่มันไม่ไปนะโยม ถ้าคุณไม่มีศีลให้บริสุทธิ์ศีลห้าไม่บริสุทธิ์ศีลแปดไม่บริสุทธิ์นี่คุณยากเลยอะ แม้แต่นักบวชแล้วก็เหมือนกันเนี่ย เมื่อก่อนนี้เราก็ไม่ชัดนะว่าเอ๊ะทำไมอ่ะเขาไปเข้ามาแล้วเขาไปกันนะ เข้ามาแล้วเขาไปกันทำไมเมื่อก่อนนี้เรานั่งมองมันไม่ชัดเนี่ยแต่ตอนนี้เราชัดแล้ว เราชัดแล้ว พ่อท่านบอกว่าไงรู้ไหมโยม อ๋อพอเราถือสาเสร็จแล้วไม่ร่วมด้วยไม่เอาด้วยใช่ไหม พอนานเข้านานเข้ามันก็ถือสามากขึ้นมากขึ้นแม้แต่หมู่ก็ไม่ร่วมด้วยพอไม่ร่วมกับหมู่ด้วยหมู่ด้วยเดี๋ยวก็หาที่ไปอะไรเนี่ยใช่ไหม ไปตรงไหนก็ได้ที่ไม่มีชาวโศก มันไปโน่นเลยนะโยมจิตวิญญาณนี่ไม่ธรรมดานะ คนที่จะไปกับชาวโศกมันคิดก่อนทั้งนั้นที่ไปไม่มีใครคิดแล้วไปเลยหรอกไม่มีหรอก ไอ้ตอนมามันก็คิดแล้วคิดอีกจะมาใช่ไหม แต่พอจะไปไม่คิดแล้วคิดอีกเมื่อที่ไปเนี่ย อาตมามันคงเต็มที่ถึงไปเหมือนกันนะ เนี่ยถ้าคิดสะสมตัวถือสามากขึ้นมากขึ้นเนี่ยถือสาไม่เอากับหมูมากขึ้นมากขึ้นเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะไปจริงๆมณะไงพอมณะอัตตานี่มันพาไปได้ทุกเรื่องอ่ะ เฮ้ยเราก็เป็นหนึ่งในนั้นไหมนะมันเข้าข่ายแล้วเนี่ยทุกวันเนี่ย <laughs> จนแจ้งก็เริ่มเข้าข่ายแล้วนะเวลาเนี้ย เข้าข่ายจะไปอย่างเงี้ยจะไปทิศทางนี้แล้วนะมันเห็นไงเนี่ย มันคิดจริงๆนะจิตวิญญาณเนี่ยมันไม่ธรรมดานะ ทั้งที่เราก็รู้ว่าไม่ถูกนะ พ่อก่อนตายทำบอกอะไรโยมไม่รู้ไหม อย่าทิ้งหมู่ใช่ไหม หมู่เขาไม่ทิ้งเราแต่เราจะหาตัวเรื่องเราไปเองไง ตัวเราหาเรื่องจะไปเอง อัตตาเราเอง ทีนี้ถ้ามันมีอยู่ก็ตั้งหลักดีๆนะโยมเตรียมดีๆนะโยม ยังไงอย่าทิ้งหมู่พูดง่ายดีเมื่อก่อนนี้สโลแกนเขาว่าไงเนอะ ไม่สึกไม่บ้าไม่ฆ่าตัวตายก็พอแล้ว สรุปคำนี้ไม่พอนะโยม ไม่พอ อาตมาเห็นมาหลายรายแล้วไปหมดอ่ะ ที่พูดกับโยมเนี่ย ไม่สึกไม่บ้าไม่ฆ่าตัวตายอาตมาใหม่ก็ได้ยินบ่อยๆเป็นฆราวาสใช่ไหม ท่านพูดกันพระท่านพูดกันเราก็นั่งฟัง ให้ตอนนี้มันเริ่มถึงเราแล้วไอ้บ้าคงไม่บ้าแน่นอน ฆ่าตัวตายคงไม่ฆ่าแน่นอน ยังเหลืออีกตัวเดียวที่จะหนีจากหมู่ แต่พ่อบอกอย่าทิ้งหมู่นะ ทั้งที่ลึกๆ 100% มันก็รู้ทิ้งหมู่ไปคุณตาย อาตมานั่งมองดูปลายทางคนออกชาวโศกไปไม่เห็นมีใครที่จะไปลดกิเลสได้สักคนหนึ่ง ใช่ไหม ไอ้ที่ว่าแน่ๆทุกคนไม่เห็นมีใครลดได้คนที่เทศเก่งๆพูดเก่งๆพูดแล้วคนติดเยอะ ไม่เห็นรอดสักคนหนึ่งอ่ะใช่ไหม นี่เมื่อแบบนี้แล้วมีเส้นทางนี้เส้นทางเดียวที่จะพาหมู่กลุ่มตัวเรารอดเนี่ยหมู่นี้เท่านั้น จริงๆที่เราพาลดกิเลสได้มีแค่หมู่เรานะโยม ที่วโสพูดเมื่อกี้ โอ้ยพาข้างนอกเนี่ยเขาจะรู้จักกิเลสไหมโยมว่า ฮะโยมว่าเขารู้ไหม โยมตอบพระข้างนอกไม่รู้จักกิเลสไม่ใช่อาตมาพูดนะโยมเขาตอบมาอาตมาพูดโยมฟัง มันก็น่าเห็นใจเพราะเขาไม่เอาศีลไง เขาไม่เอาศีลเขาไม่เอาวินัย เขาทำผิดหมดอ่ะ เนี่ยข่าวที่มีดังๆขึ้นมาใน ดงพระเหลืองเนี่ยเขาไม่เอาศีลไง เขาบอกศีลของฆราวาสเขานี่เหนือไกลแล้ว เขาไกลแล้วเกินไปเขาเลยไปลงตกอะไรก็ไม่รู้นะ มันไม่ง่ายนะโยมที่จะเหนือรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย ที่จะเหนือกามคุณห้าเนี่ยมันง่ายหรือโยมว่าฮะ อาตมาว่าโยมที่นั่งโยมรู้แล้วล่ะเรื่องกามคุณห้าเนี่ยรู้แล้ว นี่เมื่อรู้แล้วคุณจะทำไงที่ออกจากจิตวิญญาณเราอ่ะ นี่เมื่อคุณรู้แล้วทำไงออกจากใจเราให้ได้อ่ะ พ่อท่านบอกว่าไงโยมรู้ไหมศีลข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนี่ยสามข้อคุณเป็นพระอรหันต์ได้เลยนะ มันมีเรื่องสัตว์ใช่ไหม เรื่องวัตถุใช่ไหม มีเรื่องกามคุณห้าใช่ไหม สามข้อเนี่ยคุณล้างได้หมดเนี่ยคุณเป็นพระอรหันต์เลยนะโยม มันไม่มีตัวหรอกไอ้กามคุณเนี่ย แต่มันมีในจิตวิญญาณเราไงใช่ไหม ที่เราติดเรายึดเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงมันมีในจิตวิญญาณแล้วมันก็ทำงานเร็วด้วยนะโยมมันทำงานเร็วด้วยเนี่ยอย่างมีทุเรียนมาอย่างเงี้ย โอ้ยฉันทุเรียนกันไปแค่เม็ดเดียวโอ้ย2 เม็ดเองผมแทบจะนอนไม่ลงเลยนะ รสชาติมันก็ดีให้วันแรกมันแก่ไง วันที่สองมาสวยเหมือนเดิมนี้มันไม่แก่แล้วไงมันไม่หวานแล้วไง พอฉันเข้าไปหวานก็ไม่หวานอร่อยก็มาทุกอย่างเดียวมันร้อนอย่างเดียว รูปมันเหมือนเดิมนะโยมแต่มันลูกหลังมันไม่คงไม่แก่ไง มันสุกมันแต่ไม่หวาน เนี่ยร่างกายมันทรมานไงใช่ไหมมันร้อนไง เนี่ยร้อนเย็นที่มะเขียวมาพูดเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงนะโยม คุณต้องเลือกอะไรอะไรแสลงคุณก็อย่าไปแตะมันเพราะฉันเข้าไปแล้วมันทุกข์ไง ร่างกายเรามันบอกทุกระยะทางนะที่เราเป็นอะไรอยู่เนี่ยเรากินอาหารเข้าไป ของที่กินเข้าไปเนี่ยมันบอกทุกระยะทาง เรารู้ตรงนี้เราก็พยายามนะโยมเตรียมตัวเลยจะกินนะจะสารอาหารยังไงให้ร่างกายเราพอเป็นพอไปตรงนี้ต้องรู้อ่ะ นี่เมื่อรู้เสร็จก็พยายาม แต่มันก็ยากนะโยมสู้ความอยากมันสู้ยาก เพราะเราแพ้ความอยากไงแพ้กิเลสเราไงนี่เมื่อแพ้กิเลสเราเราก็ไม่รู้อะไรมันแสลงไม่แสลงหรอก เราไม่ดูไม่รู้นะโยม เนี่ยแค่อาหารง่ายๆหยาบๆมันยากเลยโยมแล้วคุณจะรู้จิตวิญญาณคุณที่คุณติดอีกอะ จะรู้จิตวิญญาณที่คุณลดละอะไรไม่ออกอีกเนี่ยโอ้โหอีกโอ้โห อีกหลายลี้เลยนะ แค่หยาบๆนี่เราไม่รู้เนี่ยจิตวิญญาณเรานี่อีกหลายลี้เลยไม่เจออะไรปุ๊บมันชอบเลยแหละมันเจออะไรปุ๊บมันก็ไม่ชอบเลยแหละมันเจอปุ๊บมันก็ผลักเลยแหละหรือเจอปุ๊บก็ดูดเลยแหละจิตวิญญาณเนี่ยไม่ธรรมดานะมันไม่ได้ง่ายอย่างที่พูดแยกแยะให้ฟังง่ายๆมันไม่ใช่นะเจอปุ๊บมันชอบมันก็ชอบเลยไม่ชอบมันก็ไม่ชอบเลยแหละแล้วมันก็สะสมเลยในจิตวิญญาณเราแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องมาเนี่ยเราสะสมมากันไม่น้อยแล้ว แล้วตอนนี้จะมาออกได้ใช่ไหมเนี่ยตั้งหลักดีๆนะโยมอาตมาด้วยแหละ ตั้งหลักดีๆทำยังไงจะเอาออกให้จิตวิญญาณเราเนี่ยทำยังไงที่เราจะวางใจเป็นทำไงที่เราจะลดละได้ง่ายต้องทำค่อยๆทำโยมทำไปทีละข้อละข้อ ให้รู้ตัวเองก่อนว่าเรายังเหลืออยู่เยอะ ให้รู้ตรงนี้ให้ชัดก่อน ว่าเรานี่ยังไม่บาง นี่เมื่อไม่มันบางมาได้มากแล้วไอ้อบายมุข6ข้อมันมาได้รอดแล้ว <coughs> กรรมมันคูณ5มันรู้จักแล้วทีนี้คุณรู้จักตำราแล้วทำไมคุณจะออกจากจิตวิญญาณคุณน่ะ ตรงนี้หัวใจอยู่ตรงนี้ <coughs> ถ้าเราออกได้เราจะเบาขึ้นนะโยม ไอ้ที่เรายังทุกข์เยอะอยู่อะไรเยอะอยู่เนี่ยเราแสดงว่าเราอยู่เหลือเยอะ แต่ถ้าเราเข้าถูกทางมันจะไม่ทุกข์นะ พระองค์ที่พูดบอกโอ้ยไอ้ที่ไปทุกข์ผิดทางแล้ว ไอ้เราก็นั่งฟัง ธรรมะนี่มันพาพ้นทุกข์ เราไปทำอะไรเราทุกข์เราผิดทางแล้ว เอ๊ะพูดไปพูดมาทำไมท่านไปถอดใส่เครื่องแบบไปอะ ถอดเครื่องแบบไปไปใส่กางเกง ท่านก็พูดถูกนะโยมไม่ผิดอ่ะอาตมานั่งดูพูดไม่ผิดมาทบทวนเมื่อไหร่มันก็ยังถูกอยู่ ทีนี้ทำยังไงจิตวิญญาณเราจะทำไงให้มันคลายอ่ะจากการติดการยึดการถือเรามาในแวดวงของหม้อยาแล้วใช่ไหมนี่เราเป็นชาวสงฆ์มาถูกทางแล้วแล้วเข้าทางมาแล้วนะโยม ถ้ามันออกไปมันเสียดายโยม <coughs> นี่เมื่อลงทุนมาตั้งเยอะแล้วแล้วก็รู้แล้วแล้วไปเนี่ยเสียดาย ถ้าเป็นไปได้ทำที่ตัวเราโยมของคนอื่นเป็นเรื่องของเขากรรมใครกรรมมันใช่ไหมกรรมของเราของเราใช่ไหมอาจจะมาพูดอะไรไม่ได้เยอะนะแต่รู้ของเราคือของเราไงใช่ไหม <coughs> แค่ของเราเรารู้ยังออกยากเลยอ่ะ นี่ถ้าเอาออกยากนะโยม ป่านนี้อาตมาผ่องใสเบิกบานแจ่มใสแล้ว แค่จะสื่อภาษาให้โยมฟังยังยากเลยแค่จะสื่อภาษาแค่ขึ้นมานั่งโยมยังยากเลยนะโยมธรรมะนี่มันไม่ได้ง่ายที่คิดนะ อาตมากระทบทุนตัวเองนะโยมอาชีพที่เราผ่านมาเนี่ย ที่เราทำมาค้าขายมาเนี่ย เราทำเพราะสิ่งไม่รู้นะโยม ไม่รู้อ่ะ ขายเพชรไม่รู้จักเพชรหรอก ขายมาจนขายเป็นจนรู้โอ้จนรู้จนฐานะดีเพิ่งจะรู้จักเพชรนะโยม แต่เขาว่าเรารู้ จนจะเลิกแล้วถึงรู้จักนะโยม รู้จักรายละเอียดของมันอะ ทำมา10 ปีกว่าแล้ว20 ปีแล้วที่รู้รายละเอียดของเพชรอะ ว่ามันคืออะไร อะไรเป็นของจริงของปลอม จนออกมาจะออกมาถึงรู้ชัดนะโยม และธรรมะนี่มันหนักกว่านั้นเยอะนะโยม เพราะธรรมะมันมีตัวแล้วไงมันมีแค่ความรู้สึกในจิตวิญญาณเราอะ มันเป็นนามธรรมแล้วอะมันของใครของมันเนี่ยอย่าคิดว่ามันรู้ง่ายๆอย่างที่เราคิดนะโยมวัตถุมันยังรู้ยากเลยโยมแล้วจิตวิญญาณจะรู้ยากนั้นอีกอะฉะนั้นโยมไม่มีอื่นโยมต้องพยายามศรัทธาทำไงสร้างความยินดี สร้างความยินดีให้ได้สร้างศรัทธาให้ได้ถ้ามันลดน้อยโยมทำสร้างความยินดีไปก่อน รู้ว่ายินดีไปก่อนสร้างความยินดีแล้วพยายามทำ แล้วก็จะวางใจมันก็ไม่ง่ายอย่างที่พูดอ่ะ ไอ้ที่ไม่สุขไม่ทุกข์นี่มันหอมหวานนะมันต้องการอยู่นะ ไอ้เหนือสุขเหนือทุกข์มันต้องการอยู่นะ คุณก็เอาไปเรื่องๆไปใช่ไหม อ่ะมันเหนือใบมุกมาตั้งหลายเรื่องเลยใช่ไหม เนี่ยเนื้อสัตว์ได้แล้ว <coughs> เอาใบมุกได้แล้ว มันก็ดีแล้วไงโยม มันเหนือมามากมายเลยใช่ไหมที่พอมาเรื่องกามคุณนี่มันยากละ ถามว่ามีสิทธิ์ได้ไหม อาตมายังมีสิทธิ์อยู่นะโยม ถ้าอาตมาสอบไล่เวลานี้แม่ จะว่า50มันน่าจะได้กว่า50แล้วล่ะ แต่มันจะไปถึง100มันคงยากอ่ะ มันคงได้60น่าจะพอเป็นพอไปแล้ว ไอ้ที่พูดกับโยมมันคลายจากการติดการยึดไปเยอะแล้วไงใช่ไหม ไอ้วัตถุข้าวของนี่มันหายไปแล้วอาตมามองว่ามันหายแล้ว ไอ้บ้านช่องเรือนชานที่เคยสุขสบายเนี่ยอาตมาว่าพอได้แล้ว ทุกวันนี้อยู่ความไม่มีอะไรมันสบายนะโยม เนี่ยอยู่ความไม่มีอะไรอยู่ความ น้อยๆเนี่ยมันสบาย แต่จะหลงความสบายนะโยมมันก็ไม่เที่ยงอีกนะ อยู่ความที่ไม่ต้องหรูหราฟู่ฟ้านี่มันสบายแต่โยมอยู่ได้ตลอดไหมอะ โยมต้องอยู่กับคนไงใช่ไหม แล้วมันก็ไม่เที่ยงอีก แล้วสังขารขนาดนี้เดี๋ยวมันจะเลยไปอีกเดี๋ยวมันก็จะจบนะโยม เดี๋ยวมันจะหมดแรงจะจบจะไปไม่ได้เหมือนกันนะไอ้ความสบายคุณจะเกาะได้ช่วงเองเหมือนกันนะโยม เนี่ยไม่มีอะไรสบายดีมีน้อยแล้วเบาดี อาตมาต้องมาถึงตรงนี้นะตอนเนี้ย ไม่ต้องมีอะไรเยอะไม่ต้องระวังดีมารู้มันถึงแล้ว ทีนี้จะไปจะให้ยังไงให้มันออกจากจิตวิญญาณเราไปที่มาอยู่กับความที่ จะมาอยู่กับคนที่มันไม่ต้องทุกข์อ่ะตอนนี้อาตมาถึงตรงนี้นะโยมจะอยู่คนยังไงไม่ต้องทุกข์จะทำใจยังไงคนที่ไม่เราไม่ถูกใจบ้าง ไม่ได้ดังใจเราบ้างที่เราไม่ต้องทุกข์อาตมาถึงตรงนี้นะเวลาเนี้ย มันไม่ง่ายนะแต่ต้องทำไงใช่ไหมเพราะศาสนาพุทธเนี่ยมันต้องอยู่กับหมู่กับกลุ่มไงใช่ไหมแล้วนักบวชเนี่ยเขาตัดมือตัดตีนหมดแล้วนะโยม ข้าวให้สะสมยามให้สะสมของให้สะสมต้องอยู่กับโยมไงใช่ไหม เนี่ยมือโยมต้องอาศัยโยมอ่ะใช่ไหมโยมก็ต้องอาศัย นักบวชที่มีธรรมะเหมือนกันนะโยมอาศัยคนละมุม เนี่ยเหมือนกันไปเดินบิณฑบาตนะโยมถ้าโยมเดินไปเขาให้โยมไหม โยมเขาให้ไหม อาตมาพูดมานานแล้วเนี่ยเขาไม่ให้ท่านจนแจ้งนะโยมเขาให้ผ้าสี่เหลี่ยมผืนนี้ที่หุ้มอยู่ นี่ถอดผ้าสี่เหลี่ยมผืนนี้ไปโยมเขาให้ไหม อาตมากินมรดกพระเจ้าอยู่ อาตมากินมรดกพ่อท่านที่สร้างไว้ให้อยู่ทุกวันเนี้ย อาตมารู้แค่เนี้ย อาศัยมรดกพ่อท่าน อาศัยมรดกพระเจ้าอยู่ทุกวันนี้ และอาตมาก็แน่ใจว่าเส้นทางนี้จะพาให้เราคลายจากการติดการยึดได้แล้วอาตมาก็ชัดเจนว่ามันพ้นทุกข์ได้ ก็มันพ้นทุกข์มาตั้งเยอะแล้วอ่ะใช่ไหม พ้นทุกข์จากวัตถุมาตั้งเยอะแล้วอ่ะอบายมุข6ข้อมันก็ผ่านไปแล้ว ไอ้ที่เขาถือสาในโลกเขาอาตมาถือน้อยลงเลยนะยังไม่หมดหรอกแต่มันถือน้อยลงแหละ มันถือน้อยลง แต่ทุกวันนี้ฟังข่าวเขาอะไรรู้ไหมเขมรชายแดน โอ้โห มันน่าขิดเขี้ยวยังไง ฟังขึ้นมาแหม บ้านใกล้เรือนเคียงเรานี่มัน อะไรของเขาก็ไม่รู้เราฟังข่าวมาคร่าวๆแล้วก็คันหัวใจนะโยม เนี่ยมันแค่ตรงนี้มันก็ไม่ง่ายแล้วนะโยม ที่จริงมันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ในเขมรเนี่ยมันชายแดนตรงไหน แต่เราฟังข่าวความคันหัวใจไงเนี่ย จิตวิญญาณมันไม่ธรรมดาโยมสุดท้ายทำที่ตัวเรานะโยมทำนาเรา ยังไงเกาะศีลห้าเข้าไว้เกาะศีลแปดเข้าไว้ แล้วอยู่ในหมู่นี้รู้ว่าดีก็สร้างกุศลไปโยมแต่ละคนก็สร้างกุศลไปสร้างบารมีไป โยมทำแล้วก็ให้ไว้นะโยม เดี๋ยวเกิดมาชาติหน้าโยมต้องไม่ต้องลำบากแบบนี้นะ เกิดมาโยมจะไม่ขาดวัตถุแบบที่นี่อีกนะโยมเกิดมาชาตินี้ขาดวัตถุใช่ไหมถ้าโยมหัดให้หัดเสียสละเอาไว้นะโยมจะไม่ขาดวัตถุนะเกิดมาชาติหน้า และโยมลดละกิเลสให้มากขึ้นมากขึ้นโยมเกิดมาใหม่โยมจะรู้จัก ชาวโศกได้ง่ายขึ้น แต่ถ้าโยมไม่รีบทำเกิดมาเดี๋ยวมันไม่รู้จักนะโยม ถ้าได้ลาภมีคนแล้วมันจะไม่รู้จักถ้าเราลดละได้เดี๋ยวมันจะรู้จักเพราะจิตวิญญาณเป็นเรื่องจริงไงใช่ไหม จิตวิญญาณนี่เป็นเรื่องจริงและถ้าโยมหัดให้หัดเสียสละไว้สูงขึ้นสูงขึ้นเนี่ย โยมจะรู้จักง่ายอาตมาแน่ใจ เพราะอาจจะเหตุการณ์จะเปลี่ยนนะโยมแต่การให้การเสียสละเนี่ยถ้าเป็นทรัพย์แท้ของเราจะติดตัวเราไปไงอย่างน้อยเกิดมาเป็นคนต่อไปเราก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมใช่ไหมนี่เมื่อไม่ทุกข์เสร็จแล้วโยมมีศีลห้าเขาไว้ศีลแปดเขาไว้เนี่ย หนึ่งคุณไม่ขาดวัตถุแล้วคุณหัดให้เขาไว้แล้วใช่ไหม แล้วคุณก็ไม่ติดยึดอะไรมากมายเนี่ยคุณเกิดมาก็จะทุกข์ไม่เยอะนะ จะทุกข์แค่อะไรอ่ะ จะทุกข์แค่สังขารน่ะ ในตำราเขาบอกไว้มันทุกข์10อย่างอ่ะ เกิดมามันมีทุกข์10อย่างทุกคนนะโยม ไอ้4อย่างนี้คุณจะพ้นได้ราคะโทสะทะเลาะวิวาทลาภยศสรรเสริญนี่4ข้อคุณลดได้คุณพ้นได้นะโยม แล้วไอ้เกิดแก่เจ็บตายเนี่ยหาอาหารเนี่ย คุณ ก็ต้องทุกข์ก็แหละ คุณปฏิบัติธรรมแล้วก็ทุกข์นะ คุณต้องอาหารร่างกายเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็ทุกข์นะ ทุกข์ประจำสังขารเราอ่ะแต่ถ้าคุณถือศีลเคร่งขึ้นปฏิบัติธรรมสูงขึ้นคุณจะหนีได้4อย่างพ้นทุกข์ได้4อย่างคุณเกิดใหม่คุณก็ไม่ทุกข์เยอะแล้วนะ แม้แต่ชาตินี้เราก็ทุกข์น้อยลงเลยล่ะ เนี่ยปัจจุบันนี้คุณทุกข์น้อยลงหรือยังอ่ะอยู่ชาวโศกมาเนี่ย ถ้าคุณอยู่มาเนี่ยคุณทุกข์น้อยลงนี่คุณใช้ได้แล้วนะโยม คุณไม่อยากเล่นหวยไม่อยากเล่นการพนันไม่อยากไปร่ำไปรวยไม่อยากไปสะสมข้าวของเงินทองข้างนอกนี่คุณได้มาเยอะแล้วต้นทุนน่ะ ทีนี้ต้องไปต่อให้ถึงจิตวิญญาณเราอ่ะ ให้เราคลายให้มากกว่านี้ให้เราเป็นเจ้าของเลยไงเป็นเจ้าของความจนเลยที่พ่อบอกไว้อ่ะแน่เมื่อก่อนจะมาเขาฟังบ่อยๆนะแม่จนอย่างสุขสันต์เบิกบานใจแต่มาว่าแต่มาได้อยู่นะโยม เข้าให้ถึงโยมเข้าถึงความจนให้ได้ ทีนี้เราก็ต้องอาศัยระดับหนึ่งอ่ะใช่ไหมแต่พอจิตวิญญาณถึงแล้วมันจะไม่กลัวอะไรมากมายโยม มันจะไม่กลัวอะไรเป็นผิวโลกนี้นะโยม ก็แค่กินแค่อยู่ แต่มาถึงตรงนี้คุณต้องหัดกินให้ง่ายก่อน กินง่ายๆอยู่ง่ายๆก่อนกินผักบุ้งผัดทุกวันทุกวันไหวไหมตอนนี้ผักบุ้งงามนะโยม คุณกินผักบุ้งผัดทุกวันผักบุ้งลวกทุกวันกินน้ำพริกได้ก่อนง่ายๆสบายก่อนถ้าคุณทำตรงนี้ง่ายคุณจะใกล้เข้ามา ถ้าคุณกินง่ายอยู่ง่ายจะใกล้เข้ามาถ้าคุณไปกินอาหารปรุงแต่งมาอร่อยอร่อยคุณยังไกลเยอะนะ วันนั้นเขาอะไรนะมาที่วันนั้นนะเขาอะไร ไอ้ที่แป้งทอดเป็นบ่วงๆอ่ะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ใส่กล่องมาสวยเลยอ่ะ แป้งทอดที่เขาอะไรโดนัทใช่ไหมโอ้โหทำมาอย่างสวยเลย3 4 5อย่างโอ้ทำมาตั้งหลายแบบแป้งทอดอ่ะ โดนัทอ่ะใส่กล่องมาสวยงามเขาเอามาวางถวายแต่มาก็ไม่รู้จักมันคืออะไรเหมือนกันนะ <laughs> ที่จริงมันน่าจะรู้จักนะแค่โดนัทเนี่ยใช่ไหมแล้วกล่องมันสวยจังเลยนะเปิดเข้าไปมันสวยจังเลยนะนายโยมมันวางมา3 4 5แบบอ่ะโอ้ยเขาแต่งมาสวยจังจริงก็แป้งทอดแหละมีอะไรกันเนยนมของเขาอ่ะ เอ๊ะจนแจ้งคนบ้านนอกเต็มร้อยนะเนี่ยโดนัทไม่รู้จักอ่ะ ถามโยมอะไรเปิดดูเปิดมันสวยยังไง ยังขำตัวเอ๊ะจนแจ้งไม่รู้จักโดนัท แป้งทอดเป็นบ่วงๆเขาบอกว่าไงรู้ไหมไอ้ทำบ่วงๆเนี่ย เอาแป้งกลมๆไปทอดเสร็จแล้วมันไม่สุกข้างใน เขาต้องแหวกกันไงให้เป็นบ่วงทอดมันได้สุกหมดพร้อมกัน ในความหมายมีแค่นั้นแล้วก็แป้งน้ำตาลผสมกันมาแล้วทำมาสวยเลย ใครพูดไปพูดมาจนแจ้งไม่โง่จังเอาจบตรงความโง่เนี่ยพอแล้วนะอาสาธุนะโยม